มีสิ่งนี้ไม่มีเมื่อยแน่นอนกับบอลบริหารข้อมือ เวลานั่งทำงานนานๆ มีอาการนี้ไหมครับ คือปวดข้อไม้ข้อมือ ผมอยากจะบอกเลยว่าผมก็เป็นเหมือนกัน แต่ว่าหลังจากที่ผมได้เจ้าตัวนี้มาเว้ย เป็นบอลบริหารข้อมือที่หลายคนแนะนำ ตอนแรกไม่เคยเชื่อเลยว่ามันได้จริงเหรอวะ สุดท้ายก็ลองกดมาดูนะครับ พอลองใช้แล้วเนี่ยปรากฏว่านอกจากอาการปวดที่มันหายไปเนี่ย ความเพลินมันเข้ามา <laughs> คือเวลาที่ผมนั่งอยู่โต๊ะทำงานเนี่ย ก็จะชอบหยิบเขาออกมาแล้วก็มาหมุนซ้ายหมุนขวาแบบนี้นะครับ มาสอนเล่นกันหน่อยว่าเขาเล่นกันยังไง คือลูกนี้ด้านในมันจะมีบอลอยู่อีกหนึ่งชั้น ซึ่งมันจะมีลูกศรบอกอยู่ เราก็แค่ดันข้างในเนี่ยไปตามลูกศรมัน พอดันไปเสร็จปุ๊บปล่อยครับ ปล่อยเสร็จเราจะสัมผัสได้ถึงแรงเหวี่ยงของมัน เราก็แค่หมุนข้อมือไปตามแรงเหวี่ยงมันแค่นี้เลยครับ พอเราเหวี่ยงข้อมือแรงขึ้นแรงขึ้นอ่ะ ถ้ายิ่งเหวี่ยงแรงมันจะหนัก ซึ่งผมเนี่ยจัดมาแบบที่มันมีไฟอยู่ข้างในด้วย เวลาที่หมุนไปหมุนไปมันก็ยิ่งเพลินได้ดูไฟไปด้วยนะครับ วันวันหนึ่งเนี่ยถ้าสมมติว่าเราหยิบขึ้นมาทำประมาณสัก 2 รอบถึง 3 รอบ รอบละประมาณสัก 3-4 นาทีไม่ต้องนานก็ได้นะ ทำเพลินๆนะครับ หรือเอาเป็นว่าวางไว้อยากหยิบเมื่อไหร่อยากเล่นเมื่อไหร่ก็เอามาเล่น มันจะช่วยทำให้ข้อมือของเราเนี่ยหายเมื่อยได้นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมมีวางไว้บนโต๊ะทำงาน นอกจากช่วยบริหารข้อมือแล้วยังสนุกด้วย ตอนนี้ใครต้องการราคาแค่ 100 กว่าบาทเท่านั้น จิ้มตะกร้าได้เลยครับ